สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ห้าสิบแปด ฟึบ เพียงแค่พริบตาเดียวเงาร่างสีแดงก็พุ่งผ่านเหล่านักโทษเดนตายไปโดยที่หามีผู้ใดได้ทันตั้งตัว เสียงตวัดกระบี่พลันดังขึ้นทียิบเป็นจังหวะใกล้เคียงกันอย่างยิ่ง แกรก เสียงเก็บกระบี่ดังขึ้น และตอนนี้ร่างของชายชุดแดงนั้นอยู่ด้านหลังของนักโทษเดนตายทั้งหมด ตุบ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  นักโทษเดนตายทั้งสิบคนเมื่อครู่พลันล้มลงกลายเป็นร่างที่เคยมีชีวิตอย่างพร้อมเพรียงกัน หยาดโลหิตที่ร้อนระอุพลันไหลออกมาจากซากศพก่อนที่จะรวมตัวกันกลายเป็นแอ่งโลหิตแอ่งหนึ่ง ยอดเยี่ยม เมื่อเห็นภาพนี้อดไม่ได้ที่รองแม่ทัพเฉียวชิงจ่างจะตะโกนส่งเสียงชื่นชมออกมาประกายตาของเขาเรืองวูบขึ้นมาก่อนที่จะให้ความสนใจแก่เยาวชนที่ยืนอยู่บนเวทีประลองเพราะตอนนี้เขาบังเกิดความสนใจในตัวชายหนุ่มผู้นี้ เจ้ามีนามว่ากระไร ซูหลี่ ชายหนุ่มในชุดแดงกล่าวตอบเฉียวชิงจ่างอย่างสุภาพ และก็เป็นไปตามคาดเมื่อเยาวชนทั้งหลายได้เห็นฝีมืออันเลิศล้ำพวกมันก็ต่างระเบิดคำสนทนาออกมา บัดซบกลับมีตัวประหลาดเพิ่มขึ้นอีกตัวแล้วซูหลี่เช่นนั้นหรือข้ายังไม่ทันมองเห็นด้วยซ้ำว่ามันเคลื่อนไหวอย่างไรนักโทษเหล่านั้นก็ตกตายกันหมดแล้ว ช่างน่ากลัวนักข้าไม่เห็นแม้แต่เงากระบี่ของเขาด้วยซ้ำข้าคิดว่าเขาดูแข็งแกร่งและน่าหวาดกลัวยิ่งกว่าต้วนหลิงเทียนและอยู่เซี่ยงเสียอีก ข้าก็คิดอย่างนั้นเช่นกัน เมื่อได้ยินบทสนทนารอบๆใบหน้าของอยู่เซี่ยงยิ่งบิดเบี้ยวมากขึ้นเรื่อยๆสายตาของเขาได้แต่จับจ้องไปยังร่างชุดแดงนั้นด้วยความไม่พอใจ แต่ถึงแม้เขาจะไม่เต็มใจยอมรับสักเท่าไรแต่ความแข็งแกร่งของซูหลี่นั่นก็เหนือล้ำกว่าเขาจริงๆไม่สิไม่เพียงแต่เหนือล้ำกว่าเขาเท่านั้น เขากล้ากล่าวได้เต็มปากโดยไม่ต้องโกหกเลยว่าชายหนุ่มชุดแดงคนนี้หากให้เทียบกับฐานรุ่ยที่เป็นอันดับหนึ่งแห่งเมืองประจำมณฑลผานางแอนเหินก็ยังนับว่ามันแข็งแกร่งยิ่งกว่าฐานรุ่ยผู้นั้นเสียอีก ข้าไม่คิดเลยว่าจะได้มาเจอตัวประหลาด ในหมู่อัจฉริยะที่เข้าร่วมการทดสอบเข้าค่ายบ่มเพาะอัจฉริยะเช่นนี้อีกคนแล้วเมิ่งฉวนกล่าวออกมาด้วยเสียงครางต่ำเป็นกระบี่ที่ว่องไวนัก ท่าทางของเซี่ยวหยูเริ่มตึงเครียด ซูหลี่งั้นหรือ ในขณะที่หลิงเทียนเพียงหรี่ตามองไปยังชายหนุ่มชุดแดงคนนั้นก่อนที่จะกระพริบตา เขาลองจินตนาการวิชาท่ารางและกระบวนท่าของซูหลี่ที่แสดงออกมาเมื่อครู่กับตัวเขาดู มันบ่งบอกว่าวิชาท่าร่างของซูหลี่เองก็เป็นวิชาระดับห้วงมหันรนบขั้นสูงและมีความสำเร็จในขั้นตอนแก่นแท้ไปแล้ว หากเขาต้องเผชิญหน้ากับซูหลี่จริงๆล่ะก็เขาคงไม่อาจปิดบังความแข็งแกร่งที่แท้จริงเอาไว้ได้มีแต่ต้องทุ่มความแข็งแกร่งที่เทียบเท่าระดับก่อกำเนิดขั้นที่ห้าออกมาเท่านั้นไม่อย่างนั้นแล้วเขาคงต้องพ่ายแพ้ให้แก่ซูหลี่นอกจากนั้นแล้วความรวดเร็วในการตวัดกระบี่ของซูหลี่ก็ว่องไวอย่างมาก อย่างน้อยต้วนหลิงเทียนก็มั่นใจได้หนึ่งเรื่องนั่นก็คือความเร็วในการตวัดกระบี่ของซูหลี่หาได้ด้วยกว่าความเร็วในการวาดกระบี่ของเขาแม้แต่น้อย วิชาวาดกระบี่ของหลิงเทียนนั้นกล่าวได้ว่าหากโจมตีจากจุดที่ไม่คาดฝันแล้วล่ะก็ มันก็มีความแข็งแกร่งที่สามารถเทียบเท่าได้กับวิชาระดับห้วงมหันรนบขั้นสูง แต่ทว่าวิชากระบี่ของซูหลีนั้นเป็นวิชาระดับห้วงมหันรนบขั้นสูงของแท้ นอกจากนั้นวิชากระบี่นี้ของซูหลีกล่าวได้ว่าเป็นวิชาระดับห้วงมหันรนบขั้นสูงที่สูงล้ำอย่างมาก วิชากระบี่ประสานเงาที่ข้าส่งมอบให้ลี่ชีชียังนับได้ว่าด้อยกว่าวิชาของซูหลีนิดหน่อย บางทีอาจมีเพียงกระบี่เหม็นของเคอเอ๋อเท่านั้นที่สามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้หลิงเทียนคิดในใจ กระบี่เหม็นเป็นหนึ่งในวิชาที่ส่งเสริมวิชาบ่มเพาะกระบี่เทพเจ้าหมันที่เคอเอ๋อฝึกฝนบ่มเพาะอยู่และยังถือเป็นพื้นฐานของเพลงกระบี่ในระดับที่สูงขึ้นของวิชากระบี่เทพเจ้าเหมันอีกด้วย หากข้าไม่ทุ่มเทใช้ความแข็งแกร่งทั้งหมดหรือไม่รีบฝึกฝนให้วิชาท่าร่างวิญญาณอสรพิษเคลื่อนกายมีความสำเร็จในขั้นตอนแก่นแท้คงไม่สามารถเอาชนะซูหลี่ผู้นี้ได้อย่างแน่นอน ต้วนหลิงเทียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆประกายตาของเขาฉายแววกระหายในการต่อสู้เล็กน้อย เมื่อเวลาล่วงเลยไป ตอนนี้การทดสอบเข้าค่ายบ่มเพาะอัจฉริยะก็ใกล้ถึงจุดสิ้นสุดแล้ว หลังจากที่ซูหลีทำการทดสอบ ถึงแม้จะมีอัจฉริยะที่มีฝีไม้ลายมือยอดเยี่ยมแต่ก็ไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบอะไรกับซูหลีได้ หมายเลขสองร้อยสามสิบเจ็ด สิ้นเสียงหัวหน้ากองชายหนุ่มที่มีรูปร่างกำยำแลดูแข็งแกร่งก็เดินอกผายไหล่ผึ่งออกมายังเวทีประลองท่าทางของมันแลดูกระฉับกระเฉงและหนักแน่นราวกับไม่หวั่นเกรงฟ้าดิน หืม ต้วนหลิงเทียนที่ตอนแรกง่วงเหงาหาวนอนอยู่ถึงกับลืมตาตื่นขึ้นมาทันทีเมื่อสังเกตเห็นถึงท่าทางของชายหนุ่มคนนี้ ชายคนนี้นับว่าไม่ธรรมดา เซี่ยวอยู่เองก็รับรู้ได้เช่นกัน ในขณะที่นักโทษเดนตายทั้งสิบคนกรูกันเข้ามาและกระโจนเข้าสู่ชายหนุ่มคนนั้นอย่างรุนแรงนั้น ครืน ร่างกายของชายหนุ่มพลันขยายขึ้นเล็กน้อยเนื่องจากกล้ามเนื้อ อีกทั้งเหนือศีรษะของเขายังเด่นหราด้วยเงาร่างช้างแมมมอธโบราณหกตัว ระดับก่อกำเนิดขั้นที่สี่ เป็นผู้ฝึกยุทธที่มีระดับก่อกำเนิดขั้นที่สี่อีกคนแล้ว เหล่าเยาวชนทั้งหลายอดไม่ได้ที่จะส่งเสียงร้องออกมา ตอนนี้สีหน้าท่าทางของเหล่านักโทษล้วนแปรเปลี่ยนเป็นบิดเบี้ยวทั้งสิ้น นี่เพราะชายหนุ่มตรงหน้าได้กลบช่องว่างระหว่างจำนวนด้วยความต่างของระดับก่อกำเนิดขั้นที่สี่และระดับก่อกำเนิดขั้นที่สอง ที่เป็นระดับสูงสุดในกลุ่มนักโทษของพวกเขาเสียจนมิด ตูมมม เขาฟาดกำปั้นธรรมดาซัดหนึ่งในนักโทษปลิวกระเด็นและจับขาของมันไว้ก่อนที่จะลอยออกไปไกล แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อเช่นนั้นหรือมันช่างเป็นภาพที่แปลกประหลาดนักเขาจับขาของนักโทษคนเมื่อครู่ไว้ก่อนที่จะใช้ร่างของนักโทษนั้นฟาดนักโทษอีกคนจนตกตายไปทั้งคู่ เหล่านักโทษที่เหลือล้วนมีชะตากรรมไม่แตกต่างกันพวกมันล้วนตกตายด้วยการถูกฟาดด้วยร่างเนื้อเช่นนี้แทบทั้งสิ้น นักโทษเดนตายคนสุดท้ายที่ถูกจับนั้นนับว่าประสบกับชะตากรรมที่น่าสงสารที่สุดร่างกายของมันนั้นนอกจากจะถูกฟาดอย่างรุนแรงด้วยร่างของนักโทษก่อนหน้าแล้วตัวมันยังถูกซัดโดยตรงอีกด้วย ก่อนมันจะตายภาพสุดท้ายที่มันเห็นคือร่างของมันถูกชายหนุ่มยกขึ้น ฟุ่มมม และร่างของมันถูกปล่อยลงมาจากเหนือศีรษะก่อนที่จะกระทบเข้ากับขาที่หวดออกมาราวกับเส้นสายอัศนี ปังงง ร่างของนักโทษถูกเตะเข้ากลางลำตัวจนหักพับอย่างน่าหวาดกลัวก่อนที่จะกระเด็นออกไปนอนจบชีวิตอย่างน่าเวทนา เสียงรอบเวทีเงียบลงตั้งแต่ตอนที่ชายหนุ่มเริ่มจับนักโทษคนแรกมาหวดฟาดใส่ผู้อื่นแล้ว ฮ่าฮ่า ดี ยอดเยี่ยมนัก รองแม่ทัพของกองกำลังโลหิตถึงกับระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างสะใจเยาวชนที่เข้ามาร่วมทดสอบเข้าค่ายบ่มเพาะอัจฉริยะของกองกำลังโลหิตเหล็กปีนี้นับว่าน่าสนใจนัก โดยเฉพาะชายหนุ่มที่กำลังอยู่เบื้องหน้าเขาตอนนี้ท่าทางของมันราวกับเครื่องจักรสังหารไม่มีผิด หากปล่อยมันเข้าสู่สนามรบแล้วล่ะก็ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องวิธีการสังหารศัตรูของมันเลย มันสามารถใช้อะไรเป็นอาวุธในการเข่นฆ่าข้าศึกก็ได้อย่างแน่นอน เจ้ามีนามว่าอะไรเฉียวชิงจังกล่าวถามออกมา เยาวชนที่แข็งแกร่งคนนั้นรีบใช้มือแสดงท่าทางการทำความเคารพแบบทหารทันทีข้าน้อยขอทำความเคารพท่านรองแม่ทัพข้าน้อยมีนามว่าเทียนหูขอรับ เจ้าทำได้ยอดเยี่ยมมากเทียนหู เฉียวชิงจังพยักหน้าพร้อมกล่าวชมเชยออกมาด้วยรอยยิ้ม ตอนนี้เยาวชนรอบเวทีนับร้อยล้วนแสดงความอิจฉาเทียนหูออกมาแต่พวกมันก็อดไม่ได้ที่จะชื่นชมเทียนหูด้วยเช่นกัน เทียนหูผู้นี้ช่างน่าหวาดกลัวนัก หลิงเทียนเองยังแสดงความประหลาดใจออกมา ข้าไม่คิดเลยว่าปีนี้จะมีตัวประหลาดมาทดสอบเข้าร่วมค่ายบ่มเพาะอัจฉริยะเยอะถึงเพียงนี้ เมิ่งฉวนได้แต่หัวเราะอย่างขมขื่น และในช่วงเวลาเดียวกันกับที่เมิ่งฉวนถอนหายใจนั้นก็มีคนอีกหลายคนที่ถอนหายใจออกมาด้วยเช่นกัน นับว่าในการทดสอบเข้าค่ายบ่มเพาะอัจฉริยะปีนี้จะปรากฏม้ามืดขึ้นมามากมายนักเฮ่อเยาวชนที่มีระดับบ่มเพาะสูงถึงระดับก่อกำเนิดขั้นที่สี่ยังมีอยู่ถึงสี่คน นั่นสิในปีอื่นๆนั้น หากมีเยาวชนที่มีระดับบ่มเพาะระดับก่อกำเนิดขั้นที่สี่แค่คนเดียวก็นับว่าตื่นตาตื่นใจมากดูชมแล้ว แต่ปีนี้กลับมีโผล่ออกมาถึงสี่คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้วนหลิงเทียนแม้ว่าความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาอาจจะยังไม่เท่าเทียมกับซูหลี่และเทียนหูแต่เขาก็ยังอายุน้อยกว่าทั้งสองอยู่มากนัก ไม่อยากจะคิดเลยหากเขามีอายุเท่ากันกับซูหลี่หรือเทียนหูแล้วเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหน คำพูดเหล่านี้ล้วนเข้าหูยูเซียงทั้งสิ้น ดวงตาของยูเซียงพลันเย็นชาลงและเต็มไปด้วยเจตนาสังหาร เมื่อมันโตขึ้นจนมีอายุเทียบเท่าซูหลี่หรือเทียนหูเช่นนั้นหรือ มุมปากของยูเซียงพลันสยิสยิมออกมาแต่นั่นต้องหมายความว่ามันสามารถมีชีวิตรอดไปถึงตอนนั้นก่อน การทดสอบใกล้จะจบแล้วล่ะต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาในขณะที่กวาดสายตามองไปรอบๆในช่วงท้ายองค์การทดสอบมีเยาวชนเสียชีวิตอีกสิบกว่าคนและคนที่ผ่านก็มีอีกสิบกว่าคนเช่นกัน และตอนนี้การทดสอบเข้าค่ายบ่มเพาะอัจฉริยะก็เสร็จสิ้นลงแล้ว หัวหน้ากองได้เดินกลับไปด้านข้างรองแม่ทัพก่อนที่จะกระซิบกระซาบอะไรเล็กน้อย เฉียวชิงจางก้าวออกมาข้างหน้ากวาดมองไปทั่วๆกลุ่มของเยาวชนที่ดูเหมือนเปลี่ยนแปลงไปมากในเวลาเพียงแค่หนึ่งวันเอาละก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพวกเจ้าทุกคนที่สามารถผ่านการทดสอบเข้าร่วมค่ายบ่มเพาะอัจฉริยะมาได้ ไม่จำเป็นต้องบอกก็รู้ว่าผลของการทดสอบปีนี้นั้นทำให้ข้าประหลาดใจมากขนาดไหน นอกจากจำนวนผู้สอบผ่านที่มากมายกว่าปีที่แล้วนั้น ยังมีแม้กระทั่งผู้เข้าสอบที่แข็งแกร่งทำให้ข้าประหลาดใจอยู่ไม่น้อย ตอนนี้ทุกคนที่ฟังอยู่ยอมรู้ว่าเฉียวชิงจางกำลังกล่าวถึงใครบ้างในขณะที่เขาเอ่ยคำว่าประหลาดใจในความแข็งแกร่ง เพราะหลังจากกล่าวจบเพียงแค่ครู่เดียวสายตาของทุกคนล้วนจับจ้องไปยังร่างทั้งสี่ตามลำดับหลิงเทียนซูหลี่ เทียนหูและหยูเซี่ยง ทั้งสี่คนนี้นับเป็นม้ามืดที่แท้จริง คืนนี้พวกเจ้าสามารถสนุกสนานและรื่นเริงได้เต็มที่ แต่ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปพวกเจ้าจะถือเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังโลหิตเหล็กและหลังจากพรุ่งนี้ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีพวกเจ้าจะไม่ได้รับอภิสิทธิ์หรือความหรูหราสะดวกสบายใดๆอีกต่อไปต่อให้พวกเจ้ามีสถานะพิเศษเช่นไรก็ตามและจากประสบการณ์ที่ผ่านมา ข้าสามารถบอกกล่าวได้เลยว่าพวกเจ้านั้นจะเหลือรอดหลังจบการเข้าค่ายบ่มเพาะอัจฉริยะด้วยจำนวนไม่ถึงสิบคนเท่านั้น เฉียวชิงจางกล่าวคำที่ทำให้เหล่าเยาวัฒนอดขนลุกขึ้นมาไม่ได้ หลังจากผ่านไปหนึ่งปีคนที่จะเหลือรอดมีไม่ถึงสิบคน ไม่มีเยาวชนคนไหนที่ยังเหลือรอดอยู่ในตอนนี้จะสงสัยในคำกล่าวของเฉียวชิงจาง เพราะในฐานะที่เขาเป็นถึงรองแม่ทัพของกองกำลังโลหิตเหล็กแน่นอนว่าเขาย่อมมีประสบการณ์มากมายและเห็นอัจฉริยะหนุ่มที่ตกตายไปนับไม่ถ้วนในระหว่างเข้าค่ายบ่มเพาะอัจฉริยะตลอดหลายปีที่ผ่านมา กล่าวได้ว่าคำกล่าวของเขานั้นออกมาจากประสบการณ์จริงล้วนๆ เพื่อไม่เกินสิบคนเช่นนั้นหรือจากที่ค่าประมาณคร่าวๆตอนนี้สมควรมีผู้ที่ผ่านการทดสอบมากถึงเก้าสิบแปดคน เมิ่งฉวน อดไม่ได้ถึงกับต้องสบถและกล่าวออกมาอย่างหวาดหวั่น อะไร นี่เจ้าว่างถึงขนาดนับคนเลยหรือต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาพร้อมหัวเราะ เอาละวันนี้พวกเราไปเลี้ยงฉลองกันให้เต็มอิ่มเถิดเพราะจะอย่างไรอีกหนึ่งปีหลังจากนี้คงไม่ได้มีโอกาสทำอะไรเช่นนี้อีกแล้วเซี่ยวหยูกล่าวออกมา ใช่แล้วคืนนี้พวกเราจะกินจนกว่าท้องของพวกเราจะใส่อะไรลงไปเพิ่มอีกไม่ได้ แต่เจ้าจ่ายนะหลิงเทียนข้าไม่เหลือสักแดงแล้วเมิ่งฉวนกล่าวออกมาพร้อมรอยยิ้ม เฮ้แล้วพวกเจ้าจะรออะไรกันเล่า กล่าวจบคำต้วนหลิงเทียนก็เดินนำหน้าไปยังร้านอาหารทันที หลังจากที่กินมื้อเย็นกันจนเต็มคราบที่ร้านอาหารทั้งสามคนก็เดินเล่นชมเมืองโลหิตเหล็กยามค่ำคืนกันอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับไปนอน ต้วนหลิงเทียนบ่มเพาะพลังจนถึงกลางดึกก่อนที่จะหลับไหลไป เขาค่อนข้างคาดหวังว่าค่ายบ่มเพาะอัจฉริยะนี้จะสร้างความตื่นเต้นให้เขาได้บ้าง ในห้องใหญ่ของโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งตะเกียงยังคงถูกจุดส่องสว่าง ท่านพี่ข้าขอโทษ อยู่เซี่ยงก้มหัวลง ตรงข้ามกับอยู่เซี่ยงปรากฏร่างชายหนุ่มที่มีอายุราวๆยี่สิบห้า ปี ชายหนุ่มนี้สวมชุดลำลองสีดำคิ้วและรูปหน้านับว่าเหมือนกันกับอยู่เซี่ยงไม่มีผิดอย่างไรก็ตามตอนนี้แววตาของเขานั้นส่องประกายอำมหิตและเต็มไปด้วยความต้องการสังหารฉายชัดออกมาอย่างปิดไม่มิด ไม่ใช่ความผิดของเจ้าหรอก อย่าได้โทษตัวเองอีกเลย ชายหนุ่มคนนี้คือหยูหงพี่ชายของหยูเซี่ยงอดีตนายกองนั่นเอง ท่านพี่ทั้งหมดล้วนเป็นเพราะไอ้เด็กที่มีนามว่าต้วนหลิงเทียนอะไรนั่นหากไม่ใช่เพราะมันข้าคงไม่ถูกรองแม่ทัพตำหนิและพลอยทำให้ท่านลำบากเช่นนี้ แววตาของหยูเซี่ยงเองก็เต็มไปด้วยจิตสังหารยามกล่าวถึงเรื่องนี้ ไม่ต้องกังวลไปตราบใดที่มันยังอยู่ในค่ายบ่มเพาะอัจฉริยะข้าเองก็มีวิธีการมากมายที่จะฆ่ามัน หยูหงกำหมัดแน่นพลังงานต้นกำเนิดเริ่มแผ่กระจายออกมาอย่างเกรี้ยวกราด ภายใต้โทสะของเขาเงาร่างช้างแมมมอธจำนวนสิบเอ็ดตัวลอยเด่นอยู่เหนือศีรษะ ระดับก่อกำเนิดขั้นที่แปด ท่านพี่ไม่ใช่ว่าหวังเม่งกล่าวไว้ว่า ท่านเองก็ต้องหลีกเลี่ยงการทำอะไรให้เป็นที่สงสัยและต้องระมัดระวังตัวไม่ใช่หรือ อยู่เซี่ยงสงสัยเล็กน้อย ถูกต้องข้าเองก็ต้องระมัดระวัง ดวงตาของยูหงรีลงและฉายแววเจ้าเล่ห์ออกมาทั้งยังใส่ยะยิ้มออกมาอีกด้วยแต่ข้าเองก็ใช่ว่าจะไม่มีสหายสนิทที่เป็นนายกอง อีกทั้งสหายร่วมเป็นร่วมตายของข้ายังเป็นผู้รับผิดชอบค่ายบ่มเพาะอัจฉริยะอีกด้วย เมื่อถึงเวลาสิ่งที่พวกเขาต้องกระทำก็เพียงวางแผนการและเล่นลูกไม้อะไรนิดๆหน่อยๆไม่ให้ผู้ใดจับได้ก็เท่านั้น จะอย่างไรต้วนหลิงเทียนก็ต้องตกตายอย่างแน่นอน ยอดเยี่ยมนักท่านพี่อยู่เซี่ยงมีความสุขอย่างมากที่ได้ฟัง ในกระโจมที่ใหญ่ที่สุดของกองกำลังโลหิตเหล็ก ชิงจังข้าได้ยินมาว่าปีนี้ค่ายบ่มเพาะอัจฉริยะได้ต้นกล้าที่ดีมามากมายเช่นนั้นหรือ ชายวัยกลางคนที่นั่งอยู่แท่นเผยรอยยิ้มที่อบอุ่นส่งไปยังชายวัยกลางคนที่ยืนรายงานอยู่ข้างหน้าของเขา ถูกต้องท่านแม่ทัพเฉียวชิงจังพยักหน้าออกมาอย่างมีความสุข ข้าอยากรู้นักว่ามันยอดเยี่ยมถึงขนาดไหนกันถึงขนาดทำให้เจ้าอารมณ์ดีได้ถึงเพียงนี้ ไหนเจ้าลองเล่ารายละเอียดมาให้ข้าฟังหน่อย ชายวัยกลางคนกล่าวถามออกมาอย่างสนุกสนานตอนนี้เขาค่อนข้างสนใจเรื่องราวอยู่ไม่น้อย คงไม่มีใครคาดคิดว่าแม่ทัพของกองกำลังโลหิตเหล็กนั้นเมื่อถอดชุดเกราะออกและไม่ได้อยู่ต่อหน้าทหารหรือกองทัพเขาจะมีทีท่าแลดูเป็นคนร่าเริงและสนุกสนานขัดกับบุคลิกเข้มแข็งเลือดเย็นหน้าหวัดหวั่นยามออกรบมากมายนัก ย่อมได้ท่านแม่ทัพเฉียวชิงจังกล่าวออกมาด้วยความเคารพ ในหมู่พวกเขาทั้งสี่คนนั้นข้าเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับหยูเซี่ยงที่เป็นน้องชายของนายสิบหยูหงมาเท่านั้น แต่ถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งของหยูเซี่ยงจะไม่ได้เลวร้ายอะไร แต่ก็นับว่ายังธรรมดาไม่น่าจะมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อันใด เฉียวชิงจางแสดงความรู้สึกธรรมดาไม่ได้ตื่นเต้นอะไรยามกล่าวถึงหยูเซี่ยง หืมหยูหงไม่ใช่นายกองหรอกหรือ ชายวัยกลางคนที่นั่งอยู่บนแท่นสับสน แต่หลังจากที่ได้ยินคำอธิบายของเฉียวชิงจางแล้วเขาก็เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดท่าทางของเขายามนี้เต็มไปด้วยโทสะฮึ่มหยูหงมันจะได้ใจมากเกินไปแล้ว กองกำลังโลหิตเหล็กจะอนุญาตให้มันใช้อำนาจกระทำเรื่องอุบาทเพื่อประโยชน์ส่วนตัวเช่นนี้ได้อย่างไร เพราะเหตุนี้ข้าจึงตัดสินใจลดตำแหน่งของมันเพื่อเป็นการตักเตือนซ้ำยังให้โอกาสมันกลับตัวกลับใจ หากมันยังคิดจะกระทำเช่นนี้อีกครั้งยามนั้นค่อยขับไล่มันออกไปพร้อมทั้งลงโทษให้สาสมเฉียวชิงจังกล่าวออกมา เจ้านับว่าจัดการเรื่องนี้ได้ดีแล้วแล้วต้วนหลิงเทียนเล่าคนนี้ใช่คนที่สองที่ดึงดูดความสนใจจากเจ้าใช่หรือไม่ชายวัยกลางคนกล่าวถามออกมาอย่างอยากรู้ ถูกต้อง เฉียวชิงจังพยักหน้ารับคำต้วนหลิงเทียนคนนี้แม้อายุจะยังไม่ถึงสิบเจ็ดปี แต่เขาไม่มีท่าทางหยิ่งยโสและอ่อนน้อมถ่อมตนนับเป็นบุคลิกที่ไม่แยแสอันใดทั้งเขายังไม่รู้สึกหวั่นไหวหรือหวาดกลัวจิตสังหารและแรงกดดันที่ข้าส่งออกไปเพื่อทดสอบเขาแม้แต่น้อยข้าจึงค่อนข้างสงสัยอย่างมากว่าเขาที่มีอายุน้อยถึงเพียงนี้แต่สังหารผู้คนไปมากมายเท่าไรกันแน่ อายุไม่ถึงสิบเจ็ดแต่เจ้าคิดว่าเขาสังหารผู้คนไปมากมายแล้วชายวัยกลางคนกล่าวถามด้วยความสงสัย ถูกแล้วท่านแม่ทัพในตอนหลังเพื่อพิสูจน์ข้อสงสัยนี้ ข้าจึงจงใจจับตาดูเขาเป็นพิเศษและข้าก็ได้สังเกตเห็นว่าแม้เขาจะต้องเผชิญหน้ากับฉากฆ่าสังหารที่โหดเหี้ยมอำมหิตสักแค่ไหน เขาก็ยังมีท่าทางที่แตกต่างจากเยาวชนคนอื่นที่เข้าร่วมการทดสอบอย่างมาก นั่นเพราะท่าทางของเขานั้นดูไม่แยแสหรือมีอารมณ์อันใดแม้แต่น้อยตั้งแต่เริ่มจนจบเขาเพียงเฝ้ามองมันอย่างเฉยชาราวกับเห็นมาจนชินตาเท่านั้น มันช่างยากที่จะจินตนาการได้ว่าชายหนุ่มที่มีอายุยังไม่ถึงสิบเจ็ดปีผู้นี้ผ่านอะไรมาบ้างเฉียวชิงจังกล่าวออกมาอย่างจริงจัง เช้าวันรุ่งขึ้นณลานฝึกซ้อมของกองกำลังโลหิตเหล็ก เยาวชนทั้งเก้าสิบแปดคนที่มาจากทั่วทั้งมณฑลผานางแอนเหินล้วนมารวมตัวกันอยู่อย่างเรียบร้อย หลังจากที่กินเต็มอิ่มนอนหลับเต็มตื่นเมื่อคืนวันนี้สีหน้าของทุกคนแลดูแจ่มใสร่าเริงกระฉับกระเฉงทั้งสิ้น ราวกับเรื่องราวที่น่าสะเทือนขวัญและเลวร้ายต่างๆเมื่อวานได้ผ่านเลยไปและวันนี้พวกเขาก็เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างสดใส ยืนรอกันอยู่ไม่นานหัวหน้ากองที่เป็นคนคุมการจัดการทดสอบเมื่อวานก็เดินเข้ามาพร้อมกับชายอีกห้าคนในชุดทหาร เมื่อหัวหน้ากองเดินมาถึงตรงกลางแท่นเขาก็เริ่มกล่าวออกมาทันที เอาละก่อนอื่นข้าคงต้องขอแสดงความยินดีกับพวกเจ้าทุกคนที่ผ่านการทดสอบเพื่อเข้าค่ายบ่มเพาะอัจฉริยะมาได้ ข้าคือหยางต้าเป็นหัวหน้ากองที่ควบคุมและรับผิดชอบการจัดการทดสอบเมื่อวานและรับผิดชอบการเข้าค่ายบ่มเพาะอัจฉริยะในปีนี้ ส่วนผู้คนด้านหลังข้าทั้งห้าคนนั้นล้วนเป็นนายกองทั้งสิ้น ซึ่งพวกเขาจะมีหน้าที่รับผิดชอบพวกเจ้าในแต่ละกลุ่มพวกเจ้าคงมีคำถามว่ากลุ่มอะไร เช่นนั้นข้าจะขอบอกตอนนี้เลยว่าให้พวกเจ้าทั้งหมดแบ่งกลุ่มกันเป็นจำนวนห้ากลุ่มกลุ่มละไม่เกินยี่สิบคนปฏิบัติ สิ้นคำกล่าวเหล่าเยาวชนทั้งหมดก็รีบจับกลุ่มกันทันที คนส่วนใหญ่ล้วนแยกย้ายออกไปตามทิศทางทั้งสี่อย่างเร่งรีบ ในแต่ละสี่ทิศทางย่อมมีคนที่ดึงดูดความสนใจพวกมันและทั้งสี่คนนั้นย่อมเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก ต้วนหลิงเทียนซูหลี่ เทียนหูและหยูเซียง เห็นได้ชัดว่าเหล่าเยาวชนทั้งหลายต่างไปหาที่พึ่งที่อาจจะช่วยให้พวกมันสามารถผ่านการทดสอบไปได้ ส่วนต้วนหลิงเทียนเซี่ยวหยูและเมิ่งฉวนนั้นล้วนนิ่งไม่ได้ขยับไปไหนอยู่ที่เดิม ทว่าคนที่เข้ามาหาพวกเขานั้นมีมากมายเกินกว่ายี่สิบคนเสียอีก และสุดท้ายเมื่อตกลงกันได้เรียบร้อยนับรวมกับพวกหลิงเทียนแล้วก็ได้ครบตามจำนวนยี่สิบคนพอดี เช่นเดียวกันกับทางด้านของซูหลี่เทียนหูและ หยูเซียง และยังมีผู้ที่เหลือรอดอยู่อีกสิบแปดคนที่ไม่สามารถไปเข้ากลุ่มกับเหล่าสี่ม้ามืดได้พวกมันทำได้เพียงยืนยิ้มกันอย่างขมขื่น เอาละตอนนี้พวกเจ้าคงแบ่งกลุ่มกันเสร็จสิ้นแล้ว เช่นนั้นข้าจะกล่าวบอกถึงกฎข้อปฏิบัติและเรื่องราวที่พวกเจ้าจะพบเจอในการเข้าค่ายบ่มเพาะอัจฉริยะ แต่ละกลุ่มนั้นจะได้เผชิญกับการทดสอบตามที่นายกองแต่ละกลุ่มจัดการให้และการทดสอบต่างๆล้วนเคร่งครัดเป็นอย่างมาก การทดสอบจะเกิดขึ้นจนกว่าพวกเจ้าจะเหลือจำนวนคนเพียงครึ่งหนึ่ง หากให้กล่าวง่ายๆในอีกสามเดือนหลังจากนี้แต่ละกลุ่มจะมีผู้รอดชีวิตเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น หยางต้าค่อยๆกล่าวออกมาช้าๆเมื่อหยางต้ากล่าวจบกลุ่มคนที่ยืนยิ้มขื่นขมเมื่อครู่พลันเบิกตากว้างส่องประกายเรืองวูบออกมา ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เรื่องแย่สักเท่าไรนักที่มาอยู่ในกลุ่มนี้อย่างน้อยกลุ่มนี้ก็หาได้มีพวกตัวประหลาดอะไรนั่น ใช่แล้วแต่พวกนั้นน่าจะพบกับปัญหากันแล้วล่ะ โดยเฉพาะกลุ่มของต้วนหลิงเทียนและอยู่เซี่ยงต้วนหลิงเทียนนั้นแน่นอนว่ามันย่อมต้องให้ความช่วยเหลือสหายที่มากับมันทั้งสองคนเป็นแน่ เช่นนั้นหมายความว่ายังเหลือที่ว่างให้ผ่านการทดสอบเพียงแค่เจ็ดที่เท่านั้น กล่าวได้ว่าคนอื่นๆทั้งสิบเจ็ดคนนั้นมีเพียงเจ็ดคนเท่านั้นที่จะรอดชีวิต ห้าห้า กลุ่มของหยูเซี่ยงนับว่าแย่กว่ากันมากนัก กลุ่มของหยูเซี่ยงมีพวกสมาชิกของตระกูลต้วนอยู่อีกด้วย นั่นย่อมหมายความว่าในบรรดาคนนอกทั้งสิบห้าคนที่เหลือมีเพียงห้าคนเท่านั้นที่จะรอดชีวิต เยาวชนที่เลือกไปจับกลุ่มแตกต่างกันตอนนี้ความรู้สึกของพวกมันล้วนต่างกันลิบลับ โดยเฉพาะในกลุ่มของหลิงเทียนและหยูเซี่ยง ตอนนี้เยาวชนในสองกลุ่มนี้ล้วนมีสีหน้าบิดเบี้ยวอย่างมาก บัดซบ เช่นนั้นการมาอยู่กลุ่มเดียวกับต้วนหลิงเทียนไม่นับเป็นเรื่องผิดพลาดหรือไร บัดซบเอ้ยเหตุใดจึงไม่บอกตั้งแต่แรก ช่างมันเถอะข้านับว่ายังดีแล้วที่พวกเราอยู่กลุ่มเดียวกับต้วนหลิงเทียนเจ้าลองดูพวกที่อยู่กลุ่มเดียวกับอยู่เซี่ยงซี่ บัดซบ สวรรค์เหตุใดข้าถึงต้องมาอยู่กลุ่มเดียวกันกับอยู่เซี่ยงเหตุใดต้องโชคร้ายเช่นนี้ นั่นสิหากรู้เช่นนี้ไปอยู่กับต้วนหลิงเทียนยังจะดีสักกว่า บัดซบหากพวกเจ้าคิดว่ากลุ่มของต้วนหลิงเทียนดีกว่าเช่นนั้น ก็ไสหัวไปซะอยู่เซี่ยงที่บังเอิญได้ยินกล่าวออกมาด้วยความหงุดหงิด ทันใดนั้นเยาวชนทั้งหมดก็เงียบเสียงลงไปทันที แต่พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะมีเรื่องอะไรกับอยู่เซี่ยงในตอนนี้ เพราะหากอยู่เซี่ยงบันดาลโทสะขึ้นมาแล้วล่ะก็พวกเขาต้องตกตายอย่างแน่นอน เอาละต่อไปนี้ทั้งห้ากลุ่มจะถือว่าเป็นหน่วยย่อยห้าหน่วยแต่ละหน่วยย่อยจะมีนายกองเป็นผู้ควบคุมและทำการฝึกพวกเจ้าเป็นเวลาสามเดือน เสียงของหยางต้าดังขึ้นมาอีกครั้ง กลุ่มของซูหลีคือหน่วยย่อยที่หนึ่ง กลุ่มของเทียนหูคือหน่วยย่อยที่สอง กลุ่มของต้วนหลิงเทียนคือหน่วยย่อยที่สาม กลุ่มหยูเซี่ยงคือหน่วยย่อยที่สี่ และกลุ่มสุดท้ายที่มีสิบแปดคนเป็นหน่วยย่อยที่ห้า และตอนนายกองทั้งห้าคนก็ไปยืนประจำในแต่ละกลุ่ม นายกองที่เป็นชายวัยกลางคนอายุราวๆสามสิบปีที่ยืนอยู่หน้ากลุ่มของหลิงเทียนกล่าวออกมาด้วยเสียงดังฟังชัดว่าตั้งแต่วันนี้ไป ข้าจะเป็นครูฝึกของหน่วยย่อยที่สามนี้ข้ามีนามว่าฟางเจี้ยน ฟางเจี้ยนพ้องเสียงกับคำที่มีความหมายว่าอุบาท เยาวชนถึงกับตกตะลึง มุมปากของหลิงเทียนกระตุกเล็กน้อยชื่อนายกองนี้นับว่าพิเศษนัก อุ๊ฟฮ่าฮ่าฮ่า ทันใดนั้นก็มีเสียงคนที่ไม่สามารถกลั้นเสียงหัวเราะเอาไว้ได้ ตลกมากนักหรือ ใบหน้าของฟางเจี้ยนเริ่มหมองคล้ำลงในขณะที่เขาตวาดออกมา เสียงของทั้งหน่วยเงียบลงทันที วิ่งตามข้ามา พวกเราจะต้องวิ่งไปยังเขาซ่อนอรุณฟางเจี้ยนกล่าวคำสั่งออกมาด้วยน้ำเสียงต่ำๆก่อนที่จะเริ่มวิ่งนำหน่วยที่สามทั้งหน่วยออกจากค่ายของกองกำลังโลหิตเหล็ก ส่วนอีกสี่หน่วยย่อยที่เหลือในกองแต่ละหน่วยก็เริ่มออกวิ่งมาด้วยเช่นกัน กลุ่มอัจฉริยะทั้งหลายจึงได้แต่วิ่งตามในกองของพวกมันออกจากค่ายกองกำลังโลหิตเหล็กไปยังหุบเขาซ่อนอรุณ ในช่วงแรกๆของการวิ่งก็ยังพอมีเสียงพูดคุยกระซิบกระซาบกันบ้าง แต่เมื่อถึงเวลาเที่ยงวันกลับมีแต่เสียงหอบหายใจเสียงสนทนาทั้งหลายกลับไม่มีให้ได้ยินสักครึ่งคำ ยามนี้ทุกคนล้วนหิวและกระหายอย่างมาก ครูฝึกแล้วพวกเราจะได้กินข้าวเที่ยงกันเมื่อไหร่หรือขอรับ หนึ่งในเยาวชนของหน่วยย่อยที่สามที่มีรูปร่างค่อนข้างท้วมทนหิวไม่ค่อยไหวถึงกับกล่าวถามออกมา ฮึมอาหารกลางวันหามีให้เจ้ากินไม่หากเจ้าหิวนักก็รีบวิ่งเข้าสิ เมื่อถึงหุบเขาซ่อนอรุณแล้วพวกเจ้าจะได้มีโอกาสล่าสัตว์และทำอาหารกินเอง หากเจ้าหิวก็รีบวิ่งเข้าเสีย ยิ่งเจ้าวิ่งไปถึงเขาซ่อนอรุณเร็วเท่าไรเจ้าก็มีโอกาสได้กินอาหารเร็วขึ้นเท่านั้น แต่ปกติก็มักจะถึงตีนเขากันในยามค่ำคืน เอาล่ะพวกเจ้าวิ่งให้มันเข้มแข็งกันหน่อย ฟางเจี้ยงกล่าวกระตุ้นออกมา อะไร พวกเราต้องวิ่งเช่นนี้ไปจนถึงยามค่ำคืนเลยหรือ เยาวชนทั้งหลายล้วนตกตะลึง ตอนนี้พวกเขาเหมือนเพิ่งวิ่งมาได้ครึ่งทางเท่านั้นแล้วพวกเขาก็เหนื่อยหิวและกระหายมากด้วย หากพวกเขาต้องวิ่งเช่นนี้ไปจนถึงยามค่ำคืนเมื่อถึงภูเขาไม่ใช่ว่าพวกเขาจะต้องสิ้นใจตายเพราะความเหนื่อยหรอกหรือ ด้านหลังของหน่วยเยาวชนสามคนก็ยังคงวิ่งรั้งท้ายเอาไว้โดยไม่ได้เร่งร้อนอะไรเมิ่งฉวนเช็ดเหงื่อที่ไหลซึมออกมาตามหน้าผากก่อนที่เขาจะกล่าวถามออกมาด้วยความสงสัยแฮกแฮกเฮต้วนหลิงเทียนนี่เจ้าไม่เหน็ดเหนื่อยบ้างหรือไรกัน แฮกแฮก ตอนนี้แม้แต่เซี่ยวหยูเองก็เหนื่อยจนหอบหายใจ แต่มีเพียงหลิงเทียนเท่านั้นที่ดูเหมือนจะไม่สะทกสะท้านอะไรเหงื่อสักหยดยังไม่มี มุมปากของหลิงเทียนพลันฉีกเป็นรอยยิ้มกว้างออกมา เหนื่อยงั้นหรือ ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องให้วิ่งแค่นี้เลยในชีวิตที่แล้วนั้นเขาต้องฝึกวิ่งลำบากกว่านี้อีกด้วยซ้ำที่สำคัญยังต้องแบกน้ำหนักอีกด้วยและไม่ได้วิ่งแค่วันเดียวเขาต้องวิ่งเป็นวันๆติดต่อกัน แล้วมาชีวิตนี้ร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมไม่รู้กี่เท่าต่อกี่เท่าทั้งยังมีพลังงานต้นกำเนิดหนุนเสริมอีกอย่าว่าแต่วิ่งแค่ครึ่งวันเลยต่อให้เขาวิ่งไปจนรุ่งเช้าของอีกวันถ้าหากอากาศมันไม่ได้ร้อนมากนักเหงื่อยังจะมีให้เห็นหรือไม่ก็ไม่รู้ เมิ่งฉวนจังหวะหายใจของเจ้านั้นรีบร้อนเกินไปเจ้าลองหายใจเข้าทุกสามก้าวแล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกทุกๆสองก้าวแล้วพยายามรักษาจังหวะเช่นนี้เอาไว้ลองดูสิ